ครับมาพบกับผมค่ายอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นไมน์คราฟแบบเอาชีวิตรอดจริงๆจังๆเลยครับ ผมกำลังเข้าไปอยู่นะครับ ผมจะสร้างโลกนะครับ เร็วๆเด้ มันมาแหลกอะไรตอนนี้วะ What the คนละฟาก อะไรเนี่ย อะไรเหรอนี้ เอาชีวิตรอด ตอนนี้แหละ เข้าเลยเกมไหมครับอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจมะเขืออะไรเลย นะครับ ตัดต้นไม้ตัวรออะไร เริ่มมาก็ต้องตัดต้นไม้ ชีวิตนี้ ดูมาเทพเจ้าย่าตัดอะไรก็ได้ มันเป็นเกมเทพเจ้าหรือเปล่าเนี่ยเอามือตัดต้นไม้ก็ได้เนี่ย แบบไม่ใช้ขวานด้วย ครับ ก็อย่างนี้แหละครับ ไปก่อนตัดไม้ ทำไมกูวิ่งเร็วจัง ไฟไหม้เอาดับ จบชีวิตหวี ที่จริงผมถนัดกากบาทนะแต่ผมดูเขาเล่นวงกลมมากกว่า ผมก็เลยลองเล่นวงกลม ผมก็เลยไม่ถนัด สี่เหลี่ยมไม่ใช่กากบาท นี่โทรศัพท์แม่ผมนะครับ ดูชื่อก็รู้เลยไฟไหม้ดับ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  ฟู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  ไม่ดับด้วยสาด ชิบหายแล้วไงนี่ป่าด้วย ไม่นะกูต้องรีบตัดไม้ต้นไม้บ้า ปืบ นี่ไงหมัดเทพเจ้า อย่าหมัดเทพเจ้า โป่งแตกโป๊ะ ตบเปี้ย ถ้าไฟมาไหม้ตูดกูนี่วิ่งเลย ต้องคราฟโต๊ะคราฟก่อนเลยนี่ คราฟโต๊ะคราฟปืบแล้วก็ปืบแล้วก็เอาบล็อกไม้มาจะขุดถ่าน นะครับผม ขุดถ่านเสร็จปุ๊บแล้วก็มาขุดอีกอันนึง แล้วก็ขุดเสร็จปุ๊บก็ไม่มีถ่านอีกต่อไปถุย เดี๋ยว ไปตัดต้นไม้ด้วยกันโต๊ะครับ เผื่อมีไก่จะพากเสียงไก่สักหน่อย พากเสียงให้แจ้เนี่ย ติดรีพวงไงติดรีพวงไง อยากเป็นนักแคสเกมเหมือนรีพวง เรียพวงด้วยนะ ผมไม่ได้ปัญญาอ่อนนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วครับ ดูเสร็จกี่ต้นแล้วดูกูจำไม่ได้ ดูจำไม่ได้นะครับ สร้างบ้านเป็นบล็อกอะไรดีเนี่ย ปะ ไปสร้างแถบไม้โอ๊กกันดีกว่าปืบ ไม้นี้ไม่ชอบชอบไม้โอ๊ก เร็วๆรีบเดิน ไม้โอ๊กอยู่นู่นเดี๋ยว สร้างแถวๆป่าไม้โอ๊ก ต้องตัดป่าไม้โอ๊กก่อน ไม่ชอบป่าไม้นี้ ป่าไม้นี้มันกาก โอ๊กต้นโอ๊กมาเลยมาให้กูตัดซะดีๆ มันมีอยู่ใกล้ๆกูทำไมเดินมานี่วะต้นโอ๊ก ทำเพื่ออะไรวะ เดี๋ยว เอาทรายมาก่อนเพื่อได้ใช้ในอนาคต เนอะ ไปกัน เฮ้ยเจอไก่ เย็ดแม่ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ไก่เย็ดแม่นี่ มันคือแจ้ไง ถุย แจ้ไงตั้งชื่อว่าแจ้ก็ได้ ให้สองคนนี้กิน ให้ลูกมันกินดีกว่า แจ้หวัดดีแจ้ หวัดดีครับเงอะ แจ้อะไรพูดเงอะวะ เดี๋ยว มันมีไม่ครบกันนะ ต้องไปเอามาอีก เมล็ดซีด 1 2เดี๋ยวนะแจ้ <laughs> ไปตัดมาอีกก่อน มาตามมา แจ้เดี๋ยวตูให้อาหาร ไม่ต้องเครียด อ้าว แจ้ ผลิตลูกมาแล้ว หวัดดี ไปก่อนนะไปตัดต้นไม้ก่อน ผมอยากมีเพื่อนนะไม่มีแจ้ให้คุยด้วยเลยอันนี้ก็แจ้ไงไม่ใช่อะไรนะ เห็นแจ้เป็นตัวอะไรวะเนี่ย แจ้เดี๋ยวเอาเมล็ดซีดมาให้ ทุบยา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  นี่ง่าย ตามมาทุกคน เดี๋ยวก่อน ให้ สร้างบ้านก่อน ไม่ใช่อะไรเด้อ มาลายอะไรตัวนี้วะ ใครวะ เอกเทพปันใจคือใครตูไม่รู้กูไม่เสียใจ เอา วางทำไมตรงนี้วะเนี่ย 3 ปืบ วัด ตูได้ยินเสียงมึงอยู่ซอมบี้ เอาแจ้เอาไม่ใช่อันนี้หมา 2 3แจ้เพิ่งไป รอ ด้วยแจ้ ตือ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  เดี๋ยวแอปเปิ้ล เลี้ยงไก่ดีกว่า ต้องมาแจ้มาแล้ว
โอ้ย นั่งก็โอยลุกก็โอยมันดอกไม่เลย เกสร
แจ้เอา ต้องไปขุดเมืองลืมไป นึกว่า ไม่ได้แคสเกมนึกว่าเล่นเอาชีวิตรอดคนเดียว มานี่แจ้ไปลงเหมืองด้วยกัน ทุบ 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 เฮดช็อตไปดิ เร็วเร็วซอมบี้ เนี่ย สองบานเลยประตูเลย ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวค่อยทำใหม่นะ ขุดมันก่อน เอาแจ้อยู่ไหนแล้วเนี่ย เอาแจ้ แจ้ ไอ้แจ้ เอาแจ้อยู่ไหนวะเนี่ย แจ้ อ้าว What the อือหือ แจ้เดี๋ยวค่อยมานะ แจ้ โอ้ย ทนไม่ไหวแล้วเว้ย กูจะเสกแล้วนะ เสกแต่แจ้นะ ผมขอเสกนะครับ ผมจะเสกแจ้นะ แจ้มันชอบเดินหนีไหม เอา เป็นไรเลย อ้าว รออีกแป๊บหนึ่ง นี่ 1.17 หรือเปล่า ปวดหัวเลย เร็วๆดิเฮ้ย แจ้ ผมแจ้ อ้าว อ้าว เป็นไรวะเนี่ย ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย อ้าว What the คนละวะ บ๊ายบาย แบบปืบ